ทาง DTAC นะครับประกาศยุติให้บริการแอป DTAC CALL แอปรวมเบอร์ DTAC ไว้ในแอปเดียว โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ยุติให้บริการแล้วนะครับ โดยจะเปิดให้บริการจนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้เท่านั้นครับสำหรับแอปพลิเคชันอย่าง DTAC CALL ที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็ใช้งานจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับ SMS OTP หรือว่าจะเป็นการโทรกลับประเทศ โดยใช้โปรโมชั่นตัวเดิมของตัว DTAC นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ปิดตำนานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ 11 ตุลาคมนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ใช้งานแอปพลิเคชันนี้ วิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับก็คือการเปิดใช้บริการของ Roaming ครับก็ให้ทำการเปิด Roaming ที่โทรศัพท์ของเรานะครับกดดอกจัน118 สี่เหลี่ยมครับ มันก็จะทำการเปิดบริการของ Roaming ให้นะครับ ซึ่งอย่างตอนนี้ที่ผมใช้งานนะครับ ผมก็สามารถที่จะรับส่ง OTP ผ่านตัว Message เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวกับแอปพลิเคชันอย่าง DTAC CALL ที่เราใช้เป็นประจำนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ครับ พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TamKung Channel แล้วกลับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ